เกลือล้างอาถรรพ์ขับไล่สิ่งอัปมงคล เกลือเรียกทรัพย์ ขจัดพลังไม่ดี พลังลบออกจากบ้านเรือน สำหรับการวางเกลือดักทรัพย์ ที่กำลังเป็นที่สนใจของเหล่าบรรดาสายมูนั้น วิธีการก็คือให้นำเกลือไปใส่ในแก้ว หรือถ้วยเล็กๆ ให้เกลือมีลักษณะที่พูน ล้นแก้ว ถ้าเกลือเป็นเม็ดโตๆยิ่งดี หรือเกลือทั่วไปก็ได้ เปรียบเสมือนทรัพย์ที่เพิ่มพูน ก่อนจะนำไปวางไว้หน้าบ้าน หน้าร้าน หรือตามมุมต่างๆของบ้าน และอธิษฐานให้ได้รับทรัพย์ รับโชค ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อ เกลือเริ่มละลายยุบตัวลง หรือยึดเอาในทุกวันพระ มีทั้งผู้ที่ทำแล้วรู้สึกว่าตนเองนั้นค้าขายดีขึ้น ได้รับทรัพย์ มีสิ่งดีๆเข้ามา บางคนอาจจะทำแล้วรู้สึกว่าไม่ได้อะไร บางคนก็คิดว่าลองทำดูไม่เสียหาย แถมเกลือก็ยังช่วยลดความชื้นภายในบ้านได้ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล ความเชื่อเรื่องเกลือเกี่ยวกับการไปงานขาวดำหรือไปงานศพ หากมีการไปงานศพก่อนเข้าบ้านก็จะทำการโรยเกลือบริเวณทางเข้าบ้านก่อน แล้วจึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้าน เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายหรือวิญญาณภูตผีปีศาจติดตามมา การเผาพริก เผาเกลือเพื่อสาปแช่ง โดยจะเลือกวันที่ฤกษ์แย่ที่สุด กับตัวผู้ที่ถูกสาปแช่ง และทำพิธีนี้ ซึ่งจะต้องรู้วันเดือนปีเกิด และเวลาตกฟากของผู้ที่จะสาปแช่ง คนโบราณจึงมักไม่ค่อยยอมบอกวันเกิดปีเกิดกัน และหากคำสาปแช่งส่งไปไม่ถึงผู้นั้น เนื่องจากความดีหรือบุญที่สะสมไว้ เปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกัน คำสาปแช่งก็จะย้อนกลับไปหาตัวผู้ทำ การสาปแช่งนั้น พุทธศาสนาจึงสอนให้รู้จักการให้อภัย ไม่คิดอาฆาตมาตร้ายกัน ในศาสตร์ด้านฮวงจุ้ยมีความเชื่อว่าหากเราไปซื้อบ้าน หรือรถยนต์มือสองก็จะนำเกลือผสมกับเศษสตางค์ แล้วนำไปหว่านรอบบ้านรถ เพื่อเป็นการล้างสิ่งไม่ดีล้างอาถรรพ์และปล่อยไว้หนึ่งคืน ก่อนที่จะกวาดไว้ ใส่ไว้ในห่อผ้าขาวและนำไปไว้ที่วัดหรือโคนต้นไม้ใหญ่ ต่อจากนี้เรามาดูกันว่า แปดที่ภายในบ้านเราควรที่จะวางเกลือไว้ตรงไหนบ้างมาดูกันค่ะ วิธีการวางชามเกลือไว้ในแปดจุดดังต่อไปนี้ เพื่อกระตุ้นโชคลาภ ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยแนะนำ ข้อที่หนึ่ง วางชามเกลือไว้หน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านเป็นจุดที่สำคัญของการไหลเวียนพลังงานทั้งทางดีและทางร้าย ตามหลักฮวงจุ้ย เชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ป้องกันวิญญาณร้าย ที่จะเข้ามาก่อกวน ช่วยให้คนในบ้านอยู่กันอย่างสงบสุขราบรื่น นอกจากนี้การวางเกลือไว้ตรงหน้าบ้านยังช่วยดับกลิ่นอับชื้นและไล่แมลงบางชนิดได้ด้วย สอง ห้องนอน การวางเกลือบริเวณใต้เตียงหรือมุมห้องนอน เพื่อป้องกันฝันร้ายและเสริมความสงบสุขให้กับการนอนหลับ ข้อที่สาม วางชามเกลือไว้ตรงมุมบ้าน บ้านทุกหลังจะมีจุด โชคลาภอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตามหลักของฮวงจุ้ย เชื่อว่าการวางชามเกลือไว้ตรงจุดนี้ จะช่วยเสริมโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ธุรกิจการงาน ราบรื่น คนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้หากวางชามเกลือไว้ ตรงทิศตะวันออก จะช่วยให้สมาชิกภายในครอบครัว สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ข้อที่สี่ ห้องครัว การวางเกลือในห้องครัว โดยเฉพาะบริเวณเตาไฟ หรือจุดปรุงอาหาร เพื่อเสริมความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว และเกลือจะช่วยดูดซับ กลิ่นที่ไม่สะอาด กลิ่นไม่พึงประสงค์ ออกจากห้องครัวได้อีกด้วย ห้า มุมห้องรับแขก การวางเกลือที่มุมของห้องรับแขก หรือห้องนั่งเล่น เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี และนำพาความโชคดีเข้าสู่บ้าน ข้อที่หก วางเกลือในห้องน้ำ บริเวณห้องน้ำเพื่อช่วยปัดเป่า สิ่งไม่ดีและพลังงานลบ ความชื้นและกลิ่นอับลดลงได้ ข้อที่เจ็ด บริเวณหลังบ้าน การวางเกลือที่หลังบ้านเพื่อป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้าย และหากเป็นที่มืด หรือที่ชื้นแฉะ เกลือก็จะสามารถลบสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกจากบริเวณนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน และเสริมความมั่นคงให้กับบ้าน ข้อสุดท้าย ข้อที่แปด บันไดหรือทางเดินภายในบ้าน การวางเกลือบริเวณบันได หรือทางเดินภายในบ้าน เพื่อให้พลังงานที่ดีไหลเวียนได้สะดวก การงานการเงินก็จะเปิดทางให้ไหลมาเทมาอย่างไม่ติดไม่ขัด เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เรามาลองวางเกลือกันดูนะคะ ที่ที่ควรวางเกลือคือ บริเวณอับชื้น แสงส่องไม่ถึง ชื้นแฉะและสกปรก ขยะสิ่งของที่ใช้แล้วหักพัง ก็ยังคงเก็บไว้ไม่เคยใช้เป็นเวลานาน เป็นปีและคิดว่าจะใช้แต่ก็ไม่เคยนำมาใช้ เกลือช่วยลดพลังงานลบ เกลือเม็ด เกลือสมุทร เกลือแกง ดูดความชื้น กลิ่นไม่สะอาด ขจัดขวางโชคลาภและอาถรรพ์บางอย่างให้หมดสิ้นไป